สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์ติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆ ใหม่ๆ ส่งตรงจากฟาร์มร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับ วันนี้พบกันนะครับผมเช้าวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับผม เวลา 7 นาฬิกานะครับผมกับ 30 นาทีครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์ ติดแอร์อย่างดีที่ตลาดไทครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมครับ สดๆใหม่ๆ ส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ นี่ครับผมจำหน่ายเนื้อวัวส่งตรงจากฟาร์ม ขายปลีกและขายส่งครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลย add ไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ครับผมครับบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันครอบครัวครับผมนะครับ กิโลกรัมละ140 บาทครับผมนะครับ นี่ครับผม เนื้อสะโพกเนื้อริบอาย เนื้อใบพาย เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับเศษเนื้อสวยๆครับผมนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียวนะครับผมนะครับนี่ครับผม กิโลกรัมละ140 บาทปากน้ำสวยๆครับผมกิโลกรัมละ120 บาท อันนี้เศษเนื้อครับผมนะครับร้อยเดียวนะครับร้อยเดียว วิธีนะครับประกอบอาหารนะครับ แกงต้มตุ๋นนะครับผมนะครับนี่มีวิธีนะครับผมเศษเนื้อสวยๆนะครับ สดๆแบบนี้นี่ดูความสดความสวยของเนื้อครับ ผมร้อยเดียวนะครับร้อยเดียว บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมครับ อันนี้ปากหนามครับผมครับปากหนามสดๆแบบนี้กิโลกรัมละ120 บาท นี่เป็นราวนมนะครับ ผมราวนมครับผมราวนมย่างเศษเนื้อแดงครับผมนะครับ กิโลกรัมละ40 บาทเท่านั้นนะจ๊ะเนื้อสะโพกเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจาย อันนี้เพี้ยครับผมนะครับ อันนี้เป็นเพี้ยแถมฟรีนะครับ เลือดเพี้ยแถมฟรีจ้าชุดลาบสวยๆนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมพามาอัปเดตราคาตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆ ส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ เนื้อสดๆเนื้อสวยๆนะครับ เนื้อใหม่ๆต้องแบบนี้นะครับผมนะครับ ชุดลาบสวยๆครับผมนะครับ กิโลกรัมละ180 บาท เศษเนื้อครับผมนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียว ดูเศษเนื้อครับผมสวยมากสดมากครับผมนะครับ วิธีประกอบอาหารนะครับ ผมแกงต้มตุ๋นครับผมนะครับ ผมนะครับนี่ครับผม มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ผม หรือจะเป็นนี่ครับผมนะครับซุปหางวัวครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทนะครับ ผม ซุปหางวัวเครื่องในนะครับ ผมนะครับ เครื่องในต้มแล้วลวกแล้ว กิโลกรัมละ60 บาทนะครับ ผมนะครับ ถูกกว่านี้มีไหมครับ60 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับผมนะครับ มีครบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูกระแทนาผ้าขี้ริ้ว30 กีบสบายนาง นะครับ ผมดอกจอกดอกแหนกันแทนานะครับ ผมตับปอด หัวใจไส้พุงมีครบครับผมนะครับไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่ น้องครับผมนะครับ น้องสดๆน้องใหม่ๆแบบนี้ดูไข่ใหญ่แบบนี้นะครับผมนะครับ ดูไข่น้องครับผมนี่ไข่สาครับผมน้องวัวสดๆใหม่ๆลูกชิ้นเนื้อเอ็นนะครับผม65 บาทเท่านั้นนะครับ การันตีความอร่อยนะครับสำหรับลูกชิ้นเนื้อครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับช่องประสงค์นนแก้วผ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมพามาอัปเดต ราคานะครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนี่เครื่องในสดๆแบบนี้50 บาทเท่านั้นนะครับ มีทีมงานน้องๆนี่ครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มใส่เสื้อทีมสีน้ำเงินนี่ครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ เครื่องในสดๆแบบนี้ครับผมนะครับนี่ครับผม นี่มีตับปอดนะครับ หัวใจไส้พุงนะครับ ผมไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่ อันนี้ผ้าขนหนูนะครับ ผมม้ามครับผมนะครับม้ามสดๆใหม่ ๆ แบบนี้50 บาทครับผม50 บาท เนื้อบดนะครับผมเนื้อบดรองครับผมกิโลกรัมละ150 บาท ลิ้นสดๆลิ้นใหม่ๆครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับ เนื้อบดดีครับผมกิโลกรัมละ170 บาท เนื้อสดหั่นชิ้นครับผมกิโลกรัมละ170 บาท อันนี้เป็นดีครับผมนะครับดีครับผม ดีสดๆดีใหม่ๆดีมากมายดีจริง ๆ ครับผมดีที่สุดนะครับผมนะครับ สมองวัวนะครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อสดหั่นเส้นครับผมกิโลกรัมละ190 บาทเท่านั้นนะครับแดดเดียวนะครับผม เศษเนื้อสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อก้อน180 บาทนะครับผมวิธีทำประกอบอาหารนะครับผัดแกงย่างแดดเดียวลาบก้อยครับผมนะครับได้หมดนะครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับผมเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจาย สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ วันนี้บรรยากาศคึกคักมากมายครับผมนะครับวันนี้ พบกันเช้าวันอาทิตย์นะครับผม ที่31สิงหาคมปีพุทธศักราช2568 เวลานะครับผม 7:45 น.ครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศคึกคักครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆเอาใจใส่เนื้อครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วเอาใจใส่เนื้อสายลับก้อยซอยจุ ลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยนะครับผมนะครับนี่ครับผม ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาหน้านะครับผมกิโลกรัมละ140 บาท นี่ครับผมเนื้อลาบเนื้อก้อนเนื้อย่างครับผมนะครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับ ชุดลาบสวยๆครับผมนะครับ บรรยากาศคนลุมครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆอันนี้เป็นนมเหนียวครับผมนะครับราวนมย่างนมเหนียวนะครับผม20 บาทเท่านั้นครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีไหมครับ ราคานี้ครับผมนะครับนี่ครับผม สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ มีทีมงานน้องๆร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรง น่ารักทุกคนนะครับผมนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองนะครับผมนะครับจากกรมปศุสัตว์นะครับผมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำเข้าเนื้อวัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ เอาใจใส่เนื้อครับผมนะครับ ใส่เนื้อตรงนี้เลยนะครับผมเศษเนื้อสวยๆนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียว ชุดลาบสวยๆครับผมกิโลกรัมละ180 บาทเลือดเพี้ยแถมฟรีครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผมปากน้ำสวยๆนะครับ สดมากครับผมปากน้ำนะครับผมกิโลกรัมละ120 บาท เนื้อสะโพกเนื้อล่ามเนื้อก้อนเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ เครื่องในสวยๆนะครับผมกิโลกรัมละ70 บาทต้มแล้วลวกแล้วนะครับผมอันนี้เป็นผักคุณหนูนะครับผมผักคุณหนูกระแทนานะครับผมนะครับ ผักขี้ริ้ว30 กีบสบายนาง70 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับแม่ค้าก็สวยนะครับผมทีมงานน้องๆ ของร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับ เนื้อน่องลายครับผมนะครับเนื้อน่องลายนะครับผม นี่เป็นชุดลาบสวยๆครับผมเนื้อลาบเนื้อก้อน180 บาทครับผมนะครับ วิธีประกอบอาหารผัดแกงย่างแดดเดียวลาบก้อยครับผมลาบก้อยซอยจุนะครับผม ต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับนี่ครับผมเนื้อก้อนเนื้อก้อนกิโลกรัมละ180 บาทครับผมผัดแกงย่างแดดเดียวลาบก้อยนะครับผม เนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับวิธีประกอบอาหารย่างครับผมนะครับ อันนี้เป็นริ้วโครงครับผมกิโลกรัมละ140 บาทแกงต้มตุ๋นแดดเดียวครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามมีป้ายบอกว่าชัดเจนมีวิธี แนะนำนะครับการปรุงอาหารด้วยนะครับเนื้อขาหน้า140 บาท วิธีประกอบอาหารนะครับผมนะครับผัดแกงทอดแดดเดียวครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับผมติดแอร์อย่างดีนะครับผมนะครับ บรรยากาศเดินชิลนะครับเดินช็อปกันสบายๆนะครับผมทำนี้ครับผม พบกับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลย แคปหน้าจอได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์ได้เลยครับผมนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับผม ของร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ ต้องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศคนลุมนะครับผมวันนี้พบกันเช้าวันอาทิตย์นะครับผมที่31 สิงหาคมนะครับผมปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกาครับผมนะครับเปรียบโปรดเตรียมเคารพธงชาติครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อสัตว์ติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการเนื้อสดๆเนื้อใหม่ๆเนื้อสวยๆนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนี่ครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศคนลุมครับผมนะครับ ยอดตลาดค้าเนื้อวัวครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นชุดลาบสวยๆนะครับผม30 กีบกับใบนางนะครับผมตับหวานสวยๆนะครับ พันตับครับผมนะครับ30 กีบ หัวใจนะครับผมหัวใจไข่ดานนะครับผมตัวเดียวอันเดียวร้อยเดียวครับร้อยเดียว เศษเนื้อสวยๆครับผมนะครับเนื้อสดหั่นชิ้นแดดเดียว190 บาท สมองวัวครับผมนะครับ ดีสดๆดีใหม่ๆดีมากมายดีจริงๆเนื้อสดหั่นชิ้นกิโลกรัมละ170 บาท มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ เนื้อบดเกรด A นะครับผมเกรด D 170 บาทเท่านั้นนะครับ ดูความสดความสวยของเนื้อครับผมนะครับนี่ครับผม กะเพราเนื้อสับนะครับผม สุดยอดมากนะครับผมนะครับหรือจะเป็นนี่เลยครับผมอร่อยที่สุดคือลิ้นนะครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทนะครับผมอร่อยที่สุดดีที่สุดคือลิ้นครับผมครับ เนื้อบดเกรดรองครับผม150 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องในสดๆแบบนี้นะครับผมกิโลกรัมละ50 บาทนี่มีครบนะครับผมนะครับนี่ครับผม ตับปอดหัวใจไส้พุงนะครับผมหลอดลมนะครับไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่ มีครบครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับนี่ครับผม สุดยอดนะครับผมนะครับตลาดค้าเนื้อวัวครับผมนะครับ นี่เลย signature นี่ครับผมนะครับลูกชิ้นเนื้อเอ็นครับผม65 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ผสมแป้งนะครับสำหรับลูกชิ้นร้านบิ๊กบูฟาร์ม อร่อยจริงนะครับต้องลองนะครับผมนะครับ ข้างในลวกแล้วนะครับผมต้มแล้วลวกแล้วนี่ครับผมกิโลกรัมละ60 บาทเท่านั้นนะครับ หางวัวครับผมนะครับนี่ครับผมไปแล้วครับ2 หางนะครับเหลือหางเดียวนะครับหางใหญ่ครับผมนะครับ ซุปหางวัวนะครับกิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับเครื่องในต้ม60 บาท เสร็จเนื้อสวยๆแบบนี้ร้อยเดียวครับร้อยเดียว เนื้อสะโพกลูกมะพร้าวครับผมนะครับเนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับผมนะครับเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจาย อันนี้เป็น3 ชั้นนะครับผมนะครับ3 ชั้นวัวนะครับผมนะครับ วิธีประกอบอาหารก็แกงต้มตุ๋นครับผมนะครับ มีวิธีการทำวิธีการประกอบอาหารบอกด้วยนะครับมีวิธีแนะนำด้วยสุดยอดมากอันนี้เป็นเนื้อก้อนนะครับผมนะครับวิธีประกอบอาหารก็คือผัดแกงย่างแดดเดียวลาบก้อยนะครับลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บครับผม เลือดเพี้ยแถมฟรีครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆดูคนครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆใหม่ๆนะยามเช้าครับผมนะครับ เวลา 8:08 น.นะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ